ของงวดที่ผ่านมานะครับ ผมเจให้นะครับเจให้เด่นบนนะครับงวดวันที่16เด้อแผ่นนี้นะครับของวันที่16นะครับ
งวด 16
เจเด่นบนเลยคือเด่น2นะครับเด่น2กับบ้าเข่า2 5 5 2เนาะ
ค่ะ
นะครับผมนะครับแล้วก็มัดเกือบแตก3ตัวครับผมเกวงกลมให้นะครับผมนะครับ724ไม่ออก2หาเนาะเกือบแตก3 ตัวนะครับผมนะครับ
264 724มันออก725
ครับเกือบแตก3ตัวครับพี่น้องนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเด้อแล้วก็เด่นล่างเจบอกว่าเด่นล่างนะครับเด่น5นะครับเน้นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาหอดมาถึงแล้วครับพี่น้อง ไปหาเจซ่องรับกันครับ ไปเมืองกันนะครับเด้อนะครับว่าเจซ่องรับงวดนี้เพิ่นใส่ตัวใดนะครับผมนะครับ นี่เจลแอลกอฮอล์ครบชุดครับ โอ้ อยู่บ่เนาะ เจสวัสดีครับ
เอาสวัสดีค่ะป้ามาบอกบ่ให้ซุ่มให้สิทาง
ครับผม กำลังเดินทางไปทำงานตี
ไปช็อปตามภาษาคนโสด
โอ้ สำหรับงวดนี้ได้แล้วบ่ครับเจ
พอดีคำนวณไว้แต่เมื่อคืนแล้วล่ะ
อ๋อครับผมครับท่านผู้ชมกะ
คำนวณไว้รอแล้ว
มาเมืองกันนะครับเด้อว่าเจเพิ่นให้ตัวใด นะครับ
คำนวณไว้แล้วนะคะ
สำหรับงวดก่อนนี่เจ สถิติตัวก่อนของงวดก่อนครับเจ สำหรับงวดก่อนนะครับเด้อท่านผู้ชมนะครับผมนะครับเจเพิ่นกะงวดก่อนเพิ่นกะให้เข้า เป็น2 5บ่เกครับจำบ่ผิด
หาสองหลัง
สถิติ 52ล่าง
จ้ะ
โอ้อันนี้สถิติ
เอาสวัสดีค่ะบ่าวยาคนโก้
ครับผม อันนี้สถิติของงวดก่อนแม่นบ่ครับนี่
จ้ะของหมดก่อน
นี่เด้อท่านผู้ชมครับผมนะครับนี่ครับสถิติของงวดก่อนเด้อครับเด้อนะครับผมนะครับสถิติของงวดก่อนของงวดวันที่
สายเนื้อเนื้อ
16 กรกฎาคมเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ 16 กรกฎาคมเด้อครับเห็นบ่ครับผม52นะครับผมเจแล้วให้นะครับเน้น5คือกันครับบน2นะครับท่านผู้ชมเห็นบ่ครับผมนี่เด่น2นะครับนะครับเด่น2เด้อนะครับ
ไม่ได้เขียนว่า
เดี๋ยวท่านผู้ชมเตรียมสมุดและปากกานะครับเด้อเดี๋ยวเจก็สิบอกนะครับผมนะครับเดี๋ยว นะครับ ครับพี่น้องครับมาเมืองนะครับเนาะว่าเจของงวดวันที่1สิงหาคมนะครับผมนะครับเจซ่องรับเฮานะครับผมเพิ่นสิให้ตัวใดนะครับผมนะครับ FC ทุกท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อครับตอนนี้เจก็ได้เปิดช่อง YouTube อยู่บ่ครับผม
เปิดจ้ะเปิด
ครับชื่อช่องหยังครับ
เจสอนพารวย
เจสอนพารวนสอนตัวใดครับผม
สอนสอเสือกะรอ
สอเสือกับรอเรือ
รอเรือค่ะเจ
ครับผมบ่แม่นสอเสืออ่างนอหนูเด้อครับ
จ้ะ
เจสอนนะครับสอเสือรอเรือนะครับเด้อนะครับ
สอเสือรอเรือ
พิมพ์เข้าไปกดติดตามให้เจนะครับผมค่าผู้ใด FC ท่านใดที่อยาก
ขอบคุณค่ะขอฝากช่องหน่อยค่ะ
สิได้ตัวเลข
ฝากช่องด้วยเจสอนพารวย
ครับ
กดถูกใจกด
FC เฮากับ
อะไรกระดิ่ง
กระดิ่งครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน
ค่ะ น้องใหม่น้องใหม่
ครับน้องใหม่นะครับ
<laughs> น้องใหม่
เจเพิ่นก็อยากเฮ็ดช่องแบ่งปันนะครับผมนะครับถ้าใด FC ถ้าใดที่ติดตามเจซองรับโดยตรงกับติดตามได้ที่เจซองโอ้เนี่ยก็เจสอนพารวยทาง YouTube นะครับผมนะครับผมนะครับพี่น้องเฮานะครับผมท่านใดที่เตรียมปากกาแล้วนะครับผมก็เตรียมจดพร้อมกันเด้อนะครับผมเดี๋ยวสิอ่านกันเนาะเจเนาะ
เจสอนพารวย ค่ะ ค่ะ
นะครับ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับเจงวดนี้นะครับผมอ่านให้ FC เพิ่นฟังนะครับเดี๋ยวนั่นค่อยขึ้นให้แคปคันใดแคปอย่าเฝ้าเลื่อนผ่านนะครับเฮาขออนุญาตให้อ่านให้ FC คุณท่านใดที่เพิ่นแคปบ่เป็นนะครับให้จดก่อนนะครับผมท่านใดที่แคปรอกันเด้อนะครับอย่าเฝ้าเด้อครับเด้อ
ค่ะ สูตรคำนวณเนาะสูตรคำนวณวันที่1 สิงหา 2564 วิ่ง3 6 8เด่น6นะคะ ทางเจ๊จะเด่น6แล้วก็มีเลข3ตัว3ตัวก็จะมี5 3 1 2 6 8 6 8 9แล้วก็เด่น2ตัวนี้2 6 8นะคะ แล้วเลข2ตัว6 8 8 9 1 8 3 1 5 3 5 1แต่ทางเจจะเด่น68กับ31นะคะ
นี่เป็นทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ครับ
บนล่างค่ะให้ วิ่งให้เล่นบนล่างเลย
ครับผมท่านผู้ชมนะครับผมท่านใดที่รับฟังไปเมื่อกี้นะครับผมนะครับเจ้บอกว่า คูณก็คือว่าบนล่างเลยเนาะ
บนล่างค่ะบนล่าง
ครับบนล่างเลยครับผมบ่ได้แยกให้เด้อระหว่างเทิงกับไตนะครับผมนะครับให้คูณไปเลยครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ อ่ะสำหรับท่านใดนะครับผมที่อยู่ในสายแคปนะครับผมเตรียมแคปเด้อนะครับผมนะจะขึ้นให้แคปนะครับผมนะครับอ่ะนะครับเด้อ ครับแคปได้เลยครับพี่น้องครับผมแคปหน้าจอได้เลยนะครับผมนะครับ
ก็มันเป็นตรงสูตรกลับไง
ครับผมนะครับแคปได้เลยนะครับเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแคปได้เลยเด้อนะครับ ผมเดี๋ยวเราสามารถวิเคราะห์ให้นะครับผมเราสามารถวิเคราะห์สำหรับตัวเลขนะครับของ เจ๊ซองลับนะครับผมในงวดวันที่1สิงหาคม64นะครับผมนะครับมีตัวใดเป็นพิเศษบอตัวใดที่น่าสงสัยบอหรือตัวใดที่น่าจะมาบอนะครับผมนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตวิเคราะห์ให้นะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมนะครับเจ๊สิเน้นไปทางเลข1เป็นตัวหลักกับเลข8นะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับเด้อนะครับเจ๊เฟนฟันไปเลยที่8นะครับผมนะครับฟันที่8นะครับผมนะครับสังเกตง่ายๆเจ๊สีวงกลมให้นะครับพี่น้องครับในบอที่เจ๊วงกลมให้นะครับมี6831นะครับผมนะครับ6831นะครับเน้นที่6นะครับเด้อสำหรับงวดก่อนของเจนะครับนี่คือสถิตินะครับเด้อนะครับท่านใดครับเจ สำหรับเดี๋ยวสิเปิดสถิติก่อนนะครับผมนะครับ สถิติของวิกก่อนนะครับผมนะครับวิกก่อนในท่านใดที่ตามเจสำหรับกับซิมิโซกันนะครับนี่คือสถิตินะครับผมนะครับนี่คือสถิติเด้อนะครับผมนะครับไม่ใช่ของงวดนี้นะครับผมนะครับอย่าแคปปนกันเด้อนี่คือสถิติของงวดที่ผ่านมานะครับผมเจให้นะครับเจให้เด่นบนนะครับงวดวันที่16เด้อแผ่นนี้นะครับของวันที่16นะครับ
งวด 16
เจ๊เด่นบนเลยคือเด่น2นะครับเด่น2กับว่าเข่า2 5 5 2เนาะนะครับผมนะครับแล้วก็มันเกือบแตก3ตัวครับผมเก๋วงกลมให้นะครับผมนะครับ724ไม่ออก2หาเนาะเกือบแตก3 ตัวนะครับผมนะครับ
ค่ะ 274 724มันออก725
ครับเกือบแตก3ตัวครับพี่น้องนะครับของสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเด้อแล้วก็เด่นล่างเจ๊บอกว่าเด่นล่างนะครับเองหานะครับเน้นๆเลยเจ๊บอกสำหรับงวดวันที่16ที่ผ่านมานะครับผมกระดาษใบเดิมตัวเดิมนะครับถ้าท่านใดที่ยังเห็นอยู่นะครับผมก็ สีจำกระดาษแผ่นนี้ได้นะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวแผ่นเดิมครับเจ สำหรับงวดนี้นะครับเด้อพี่น้องเขาก็ลองแคปหน้าจอนำไปวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับผมสำหรับเจซ่องลับนะครับผม นี่คืองวดของงวดวันที่1สิงหาคม64นะครับผมใกล้ๆในใจพี่น้องเขาบางคนเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจเนาะ นะครับผมนะครับนี่คือตัวเลขนะครับผมนะครับลองไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลมึงเด้อครับผม6หางเท่านั้นนะครับผม6หางเท่านั้น3ตัวก็มีอยู่3หางนะครับผมตัวเด่นตัววิ่งของเฮากับจัดให้เลยนะครับผมนะครับตัววิ่งมีอยู่3ชุดนะครับผมแล้วก็เน้นที่สุดก็คือ6นะครับผมท่านผู้ชมนะครับเด้อ อ่ะท่านบ่เนาะครับผมนะครับท่านบ่นะครับผมนะครับสำหรับเบอร์โทรเบอร์หยังนี่เจสิให้เบอร์โทรบ่ครับผมหรือจังใดครับผมหรือ
เบอร์โทรนะ
ครับทางพี่ FC หลายท่านเพิ่นอยากสิมาสอบถามปรึกษาอีหยังหลายๆอย่างคือจังซี่นะครับ
เดี๋ยวเขียนเบอร์โทรนะ
นะครับ นะครับเดี๋ยวเจใส่เบอร์โทรนะครับเด้อนะครับสำหรับ
เบอร์โทรจะมี
FC ท่านใดนะครับผมที่อยากสิโทรมาสอบถามกับเจโดยตรงนะครับคือว่ามีหลักร้อยหลักสิบอยู่แล้วเจเพิ่นก็เป็นผู้หนึ่งที่
2
ชำนาญในเรื่องการเฮ็ดสูตรคือกันนะครับผมนะครับ
4
นะครับ
นี่เบอร์โทร
มีเบอร์โทรโดยตรงเลยบ่ครับผม
ค่ะเบอร์โทรโดยตรง
ครับ อ่ะเดี๋ยวเด้อครับพี่น้องนี่ครับผมนี่คือเบอร์โทรเจ๊โดยตรงนะครับผมนะครับ อ่ะพี่น้องเฮาท่านใดที่อยากสิเข้ามาสอบถามนะครับผมปรึกษาได้นะครับมีหลักร้อยหลักสิบนะครับผมหรืออยากสิสอบถามนะครับพูดคุยกับเจนะครับในการแนวทางนะครับเอาแนวทางเด้อนะครับเฉพาะแนวทางนะครับบ่แม่นโทรมาถามเขากินข้าวกินน้ำยังนะครับผมเอาแต่ถามแนวทางเด้อ นะครับผมนะครับสำหรับตัวเลขของเจนะครับอ่ะครับผมเจสุดท้ายครับผมมีหยังสิฝากไปถึงท่านผู้ชมที่เพิ่นรับชมอยู่ตอนนี้บ่ครับในเรื่องราวของตัวเลขในการที่เจมาวาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะเจก็ขอสวัสดีที่ว่าไอ้ฝากตัวเลขถ้าใคร ไอ้ชอบก็เอาไปลงทุนได้เนาะค่ะทางเจก็เป็นแนวทางให้ค่ะก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่าน มีแต่ ประสบความสำเร็จแล้วก็โชคโชคลาภๆหมานๆนำกันเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมนะครับนั่นก็คือเจซ่องลับนะครับผม
กับ จ้ะก็ฝากช่องน้ำแน่เนาะเจสอนพารวยค่ะน้องใหม่ค่ะ
ครับ เจสอนพารวยสอเสือรอเรือ
ค่ะ สอเสือรอเรือเจสอนพารวย
นะครับ เจสอนสอเสือรอเรือเด้อเพราะว่าสอนมีหลายสอนเนาะ
ค่ะ
บางคนก็สิพิมพ์ไปสอนสอฤาษีแน่สอนสอเสือออ่างนอหนูแน่นะครับ
จ้ะ
ให้พี่คำว่าเจสอนสอเสือแล้วรอเรือเด้อนะครับผมนะครับ
สอเสือรอเรือ
พารวยนะครับเขาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจน้ำแน่ครับผมเพราะว่าบางท่านก็อยากจะได้ตัวเลขจากนั้นไปเลยกันนะครับผมนะครับเพราะว่าผ่านทางเจไปเลยเพราะว่าเจแล้วก็สิลงให้นะครับเขาก็ได้เดินทางมาตามนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมก็ต้องขอกราบขอบคุณ
พารวย
FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมของทางทีมงานเฮาสู่ช่องนะครับผมนะครับสำหรับแนวทางนะครับทางช่องและก็เจนะครับผมก็ยังคงเป็นแนวทางคือเก่าเด้อพี่น้องนะครับผมยังคงเป็นแนวทางคือเก่านะครับสำหรับ FC นะครับหรือท่านใดนะครับผมที่มีแนวทางนะครับผมที่อยากสิมาแบ่งปันนะครับผมก็สามารถโทรเข้ามาแบ่งปันได้เด้อนะครับเบอร์ที่2นะครับผมเบอร์ที่2ที่ขึ้นอยู่หน้าจอที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับสามารถโทรเข้ามาโดยตรงเป็นเบอร์แอดมินนะครับเข้ามาวางแนวทางได้นะครับผมเดี๋ยวเฮาขอ สักมื้อนี้เขาขอยุติสนิทก่อนเนาะนะครับผมงวดหน้าเขาตามไหมนะครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามคุณตาชมนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ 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 ค่ะขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม